เลขรถ
รถทะเบียนเอาทะเบียนรถนายกเหรอ
อืม
เออเขาทะเบียนอะไรอ่ะ
อืม คนตามดูทุกวันใช่ไหมอืม
นะฮะ คันที่ลูกสาวซื้อให้ใช่ไหม
ที่ที่เขาซื้อมาใช้เองใช่ใช่ไหมคะ
คันที่แกใช้ทุกวันก็ใช่เขาบอกลูกสาวซื้อให้
อ๋
อืม
นะฮะ
อ
เดี๋ยวรอไปติดตามดูว่าเป็นยังไงอ่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ช่วงกลางวันคุณยุ่งยุ่งจนไม่มีเวลาซักผ้าแล้วก็ต้องไปซักผ้าตอนกลางคืนนะคะหรือว่ามีพื้นที่จำกัดมากต้องตากผ้าในที่ร่มแล้วคุณเคยเจอปัญหาผ้าไม่หอมมีกลิ่นอับแบบนี้ไหมคะจะหยิบมาใส่ทีนึงก็คือโอ๊ยตายแล้วเสียความมั่นใจมากเลยไม่รู้มันจะอับหรือเปล่าแนะนำนะคะไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขามีสูตรใหม่นะคะ Premium Perfume ค่ะ ใช้แล้วผ้าก็จะนุ่มแล้วก็หอมแบบระดับ World Class มีเทคโนโลยีแคปซูลล็อกแล้วก็กระจายความหอมที่จะทำให้กลิ่นเนี่ยหอมติดผ้านานถึง สามสิบ วันหอมกันแบบยาวๆไปเลยเผื่อบางทีแบบว่าซักหลายเซตแล้วยังไม่ได้ใส่สักที
อืม
เก็บไว้ในตู้ตู้ก็จะหอมไปด้วยนะคะ และเขาก็ยังมีเทคโนโลยี เอฟ เอ็กซ์ Tech ลิขสิทธิ์เฉพาะจากไฟไลน์ที่ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นจากทุกต้นเหตุด้วย เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าโอ๊ยตอนเช้าไปทำงานก็จะไม่ทันอยู่แล้วต้องกลับมาซักผ้าตอนกลางคืน ตากผ้าในที่ร่มหรือว่าพื้นที่น้อยไม่โดนแดด รับรองได้ว่าผ้าหอมไม่มีกลิ่นอับแน่นอน
ครับ วันนี้ไฟไลน์ Premium Perfume ใหม่ฮะมาพร้อมกับสามกลิ่นน้ำหอมสุดหรูมีสีชมพูเนี่ยจะเป็นแนวกลิ่นน้ำหอมหวานละมุนจากมวลดอกไม้นะฮะ
อื
ขณะเดียวกันสีแดงสีแดงเนี่ยจะเป็นแนวกลิ่นน้ำหอมสดชื่นสดใสมีชีวิตชีวาจากเบอร์รี่รวมคิดถึงกลิ่นเบอร์รี่ไหม
ม นี่เหรอ อุ๊ย
นั่นแหละอ่ะมันก็จะแบบหอมกันแบบว่า
ขออภัยค่ะ ขอดมก่อนได้ไหม
แบบเบอร์รี่รวมสีม่วงสีม่วงมันจะเป็นแนว
อยากดม
relax
อืม
จะเป็นกลิ่นน้ำหอมผ่อนคลายดมสบายแบบแป้งเด็กอ่ะคุณนี่เขาตัดมาให้คุณดมหรือเปล่าเนี่ย
อืม อันนี้อันนี้
เขายังไม่ได้ตัดลูกนะตัดแล้วอ่ะเนี่ย
เขาตัดไม่ถึงอะประเด็นอะ
เขาตัดไม่ถึงอ่ะ ครับเอาง่ายๆใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ร้านสะดวกเดี๋ยวให้ลองดมไปทีละกลิ่นใครสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ค่ะ
รวมไปถึงช่องทางทางออนไลน์ต่างๆทั้ง Shopee Lazada Konvy นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์แฟนเพจ Fineline Thailand จะได้ไม่พลาดอัปเดตเขาจะมีโปรโมชั่นเขาดีๆอยู่ตลอดเวลานะฮะเป็นยังไงบ้างสีม่วงสีม่วงนี่ก็จะเป็น
กันไกลมาก
แนวกลิ่นน้ำหอมผ่อนคลายดมสบายแบบแป้งเด็ก
เดี๋ยวนะ
ไอตัวสีไอที่ครั้งที่แล้วที่มานั้นก็เลิศเอาไปซัก
เขาว่าอย่างนั้น
กลิ่น
หอมแล้วนะสีแดงนะแม่
สีอะไร สีแดงสีแดงมันจะเป็นแนวกลิ่นแบบเบอร์รี่อ่ะ
อันนี้จะเป็นเบาๆใช่ป่ะคะเบาๆ
ใช่ แบบแป้งเด็ก
อันนี้จะมีความเหมือนน้ำหอม
อืม
เอออันนั้นน่ะ
อืม
มันจะแบบเป็นการรวมกลิ่นเบอร์รี่ทั้งหลายนะฮะ
อ๋อใช่เอาได้ละ
ได้ไหม
กลัวบีบแล้วมันขึ้นหน้า
ครับวันนี้คุณสามารถหาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อนะครับห้างสรรพสินค้าชั้นนำรวมไปถึงช่องทางออนไลน์
เออ
Shopee Lazada Konvy อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์แฟนเพจไฟไลน์ไทยแลนด์จะ
อืม
อ่า
ได้ไม่พลาดอัปเดตโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะช็อปออนไลน์สะดวกเขาบอกว่าใช้แล้วผ้ารีดเรียบง่ายขึ้นด้วย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่าจัดไป
อันนี้สำคัญ
ไปเคารพธงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็มแถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
Carnation Reward ปีนี้แจกใหญ่กว่าเคย ได้ลุ้นใหญ่สร้อยคอทองคำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท ได้ลุ้นใหญ่อีกรอบกับ Honda เอช อาร์ วี สนุกกับการแลกของเด็ดหรือลุ้นรางวัลใหญ่รวมกว่า แปด ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็มแถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
นิ่มพร แชมพูมะกรูดแท้สูตรสารสกัดเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมอย่างอ่อนโยน ช่วยลดความมัน ช่วยให้ผมแข็งแรงสุขภาพดี ผมดูนิ่มสวยด้วยนิ่มพร
ก้าวข้ามกลิ่นที่ไม่ต้องการกับ Fine Line ปรับผ้านุ่ม สูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้น ล็อกความหอมยาวนานขึ้น สิบ เท่า หอมนานไปทุกที่
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส วิกซอโกมีสารเคลือบกันคราบสะอาดนาน เคที่ออนสเตจแป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเคที่แอมเรส ดี ที เอ็กซ์ Chlorophyll Plus ประโยชน์ครบจบในหนึ่งซองโฉมใหม่ชนิดลูกกลิ้งเสียงเพียวตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
เมื่อวานนี้ถ้าสมมติเราไถไปฟีดไหนก็แล้วแต่ TikTok เออ
ค่ะ
ไอ จี เฟซบุ๊ก ก็จะเห็น คุณชาดา